วันนี้นายจะพามารีวิว พาดูชมรถคร่าวๆครับผมของ MAZDA สอง เลขไมล์ครับผมอยู่เพียง สี่พัน กว่าโลเท่านั้นเอง ขายอยู่เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับผมแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูรอบรถโดยรวมกันครับ ดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับผมอยู่กับนายนะครับที่เต็นท์รถ เพอร์เฟคคาร์ ซอยลาซาล แปดสิบเจ็ด หรือสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ครับผม วันนี้นายจะพามารีวิว พาดูชมรถคร่าวๆครับผมของคันนี้เลย MAZDA สอง หนึ่งจุดสาม ซี คันนี้ก็ เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด นะคันนี้รถปี ยี่สิบเอ็ด รถใหม่ๆเลยเลขไมล์ครับผมอยู่เพียง สี่พัน กว่าโลเท่านั้นเอง ก็ป้ายแดงครับผมพูดถึงราคากันป้ายแดงเปิดตัวที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ของเราครับผมขายอยู่เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับผมราคาลดไปมากกว่าแสนสองแถมยังออกฟรีดาวน์ครับผมจัดได้ทุกอาชีพแถมมีรับประกันหลังการขายคันนี้ครับผมรถปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้ก็ยังมีรับประกันหลังโดยศูนย์ซ่อมของ Mazda อีก สอง ปีเต็มๆครับผมก็เดี๋ยวพาไปดูรอบรถโดยรวมกันครับดูกันครับ ก็นี่ครับผมเปิดมาเลยหน้าอย่างนี้ Mazda ครับผม นี่ครับผมดูไฟมีเป็น แอล อี ดี Light นะครับผม ก็สวยงามนะคันนี้ Mazda สีมาสวยเลยครับผมยางไปดูกันดูตัวยาง ยางครับผมเป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด รถยางใหม่ดอกเต็มครับผมคันนี้จัดไปเลยเต็มๆออกป้ายแดงมายังไงนะมาอยู่ที่เราอย่างนั้นเลยก็รถ test drive ครับผมไมล์ยังเยอะกว่านี้อีกอันนี้ไมล์ สี่พัน กว่าเท่านั้นเอง ก็ดูครับผมเป็นสีดำคันนี้ ดำหน้ามีตัวกันน้ำฝน รถนี้ไม่มีตำหนิมาเลยนะคันนี้ไม่ต้องไม่ต้องมีเก็บงานเก็บอะไรเลยครับผมมาถึงก็ ล้างรถถ่ายรูปสวยเลยครับคันนี้ เป็นตัว Skyactiv ครับผมเครื่อง หนึ่งจุดสาม เน้นประหยัดน้ำมันมากครับผมตัวผมเองใช้ Mazda มาเหมือนกันประหยัดน้ำมันเรียกได้วิ่ง ยี่สิบ กิโลลิตรก็ทำได้ครับผมก็อาทิตย์หนึ่งนี่ใช้ไปเหมาะกับเหมาะสมกับ วิ่งในเมืองรถต้องการประหยัดน้ำมันก็ไม่เสียค่าน้ำมันเยอะครับผมคัน Mazda คันนี้ นี่ครับผมดูด้านหลังนี่นะมีชุดแต่ง อะไรสวยงามนะครับผม ก็สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า Perfect ตอนนี้เลยนะ เฉพาะตอนนี้เท่านั้นก็คือจอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลดให้สูงสุดที่ ห้าหมื่น บาทครับผม ค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการมูลค่าร่วม สองหมื่น บาท ทางเราไม่มีเก็บครับ ก็เดี๋ยว มาดูใครฝั่งฝั่งคนขับกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับผม นี่ครับ โอ้โห ดูความเงาของมัน ดูยางเนี่ยดูดอกยางเต็มเลยนะ ยางปียี่สิบเอ็ด พร้อมกับรถปียี่สิบเอ็ดครับผม ก็เดี๋ยวนี่กุญแจเป็นตัวกุญแจ keyless ครับผมให้กด นี่นะ กดเปิดครับผม มาดูด้านในกัน ข้างในครับผมภายในเป็นสีดำเหมาะเอ่อสีดำเหมือนตัวรถเลยเบาะเป็นเบาะผ้านะ นี่เดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ครับผม สี่พันหนึ่งร้อย สี่พันหนึ่งร้อย รถ test drive เนี่ย การันตีเลยว่า ยังจะไมล์เยอะกว่านี้อีกครับผม ก็นี่ครับปุ่มสัมผัสนะ ไอตัวนี้จะเป็นตัว ปรับ ตัวหน้าจอครับผม สามารถเลือกได้นะว่าจะใช้เป็นตัวนี้ หรือว่าต้องการเป็น เป็น touch screen ได้ครับผม ก็แอร์เป็นตัวแอร์แอร์แอร์อนาล็อกพร้อมกับสามารถใส่ auto ได้นี่ครับผม ดูความ ความใหม่กลิ่นใหม่อยู่ถึงทุกอย่างใหม่กิ๊บคันนี้ โอ้โห ก็นี่ครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction สามารถปรับเปลี่ยนเสียงเปิดเสียงรับสายโทรศัพท์ ครับผมคันนี้ ดูอันนี้ก็เป็นตัวหน้าจอเรือนไมล์นะที่ปรับมาใหม่แล้วนะคันนี้ มีวัดอัตราเร่งรอบใส่บอกเกียร์นี่ครับผม ดูงานเกียร์ถอยกล้อง นี่ครับ ตอบโจทย์ครับผม นี่มีปุ่มปรับโหมดเจ็ด speed ได้เลยนี่ครับผมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะ อันนี้ก็จะเป็น Apple CarPlay เสียบเข้าไปปุ๊บสามารถต่อได้เลยครับตรงนี้ก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้เลย คันนี้ครับย้ำราคาอีกสักครั้งนึงแล้วกัน สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ก็ ราคาดีครับผม เดี๋ยวพาไปดูตัว ฝากระโปรงกับตัว เครื่องยนต์กัน คันนี้จะเป็นปุ่ม iStop นะ อันนี้ลืมแจ้งไป ปุ่ม iStop ก็เป็นเหมือนว่าเวลาเราขับไปจอดรถไฟแดงเงี้ย เออมันจะมีระบบเป็นออโต้เลย ก็คือจะหยุด รถจะหยุดการทำงานของเครื่องยนต์เพื่อให้ได้เป็นเพื่อให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันไม่กินน้ำมันครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเปิดด้านหน้ากัน เปิดตัวเครื่องยนต์กันครับ ว้าว โอ้โห ดูความเนียน ดูความใหม่ของเขาครับผม เครื่องยนต์นี่ไม่ได้ยินเสียงเลยนะคันนี้ แทบไม่ได้ยินเลย รถรถอย่างที่แจ้งเลย รถเป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด ครับผม ออกป้ายแดงมาปล่อยมาถึงเราเลย นี่ครับผมดูน้ำน็อตต่างๆ ก็อยู่แล้วครับผม ขาย ขายรถสภาพดีไม่มีชนมา แล้วก็เครื่องยนต์แบตอะไรอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดครับผม คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งแล้วกันที่ ป้ายแดงมายังไงเราไปอย่างนั้นเลย รถไม่สี่พันครับผม ถ้าเกิดไปออกป้ายแดงตอนนี้นะ เงินดาวมีแน่ๆ เงินดาวไม่พอ อาจจะต้องรอรถอีกสองเดือนสามเดือนครับผม มาที่เรา วันเดียวรับรถได้นะ วันเดียวรับรถได้ เดี๋ยวไปดู ดูข้างหน้ากันแล้วไปดูด้านหลังกัน ฝากบงหลังกันครับ ที่เก็บสัมภาระครับผม เปิดมาเลย ดูดิ กว้างขวางนะคันนี้ โอ้โห ใหญ่เก็บได้หมด อันนี้มีช่องสำหรับต้องการพับเบาะนะ ถ้าเกิดเราต้องการพับเบาะเราดึงปุ๊บเราดันเข้าไปได้เลย ต้องการพับให้เก็บสัมภาระได้กว้างมากกว่านี้ครับผม แต่ผมว่าเท่านี้ก็พอแล้ว ยางอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆมีครบครับผม นี่เลยอุปกรณ์ต่างๆนะ ใส่ได้หมด เรามีเรามีของให้ ให้หมดเลยครับผม อันนี้ ก็สำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจอยู่นะ คันนี้ครับผมราคา สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ผ่อนนะผมออกรถฟรีดาวน์ จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลดให้ ห้าหมื่น ก็ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ผ่อนแล้วเหลือเพียงงวดละ เจ็ดพัน กว่าบาทครับผม คันนี้นะผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาททำสูงสุด เจ็ด ปีเลย พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษเงื่อนไขดีๆ แต่ยังไม่พอเท่านั้นรับประกันหลังการขายครับผม คันนี้ก็ยังมีในส่วนของรับประกันศูนย์นะ ศูนย์ในรับประกัน สาม ปีเต็มใช่ไหมรถปีนี้ปี ยี่สิบสอง รถปี ยี่สิบเอ็ด เหลืออีก สอง ปีให้ใช้เต็มๆนะ คันนี้นะ ก็มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ได้หมดครับผมคันนี้ ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับ MAZDA สอง หนึ่งจุดสาม C Sport ครับผมคันนี้ ก็ท่านใดกำลังมองหารถ Eco Car ประหยัดน้ำมันคันนี้ครับผม โทรมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย มีน้องแอดมินคอยรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ก็สำหรับวันนี้นายขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้เป็นกำลังใจให้ทางนายและทางทีมงานของเรา ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับผม ก็วันนี้นายขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ